สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถใช้งานนะครับ มาปล่อยออก 1 คันนะครับ เป็นรถ Nissan Navara นะครับ ตัวนี้เป็นปี 07 นะครับ หรือปี 50 นะครับสภาพสีก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถใช้งานนะครับ ปกตินะครับ รถใช้งานปกตินะครับ สีนะครับ ตัวท้ายนะครับ ก็มีสีโป๊หลุดบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับ รถใช้งานได้ปกติอยู่ที่ 129,000 นะครับ 129,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ราคานี้ไม่รวมโอนนะครับ ลูกค้าโอนกรรมสิทธิ์เองนะครับหรือว่าอยากให้โอนให้ก็ได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาฟุกสตาร์ทเครื่องหน่อย นะครับ สตาร์ทเครื่องหน่อย สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ เครื่องนิ่มติดง่าย ไม่หลวมไม่ไอนะครับ เครื่องดีนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำ วิ่งทางไกลสบายๆครับ เพราะตัวนี้เอาวิ่งส่งของอยู่นะครับ ยางก็ดอกยังสูงนะครับ แต่ว่าก็มีแตกลายงาบ้างแล้วนะครับ ใครสนใจครับนาวาร่านะครับ ปี 07 แอร์เย็นครับ แอร์เย็นใหม่ อยู่ที่ 361,072 นะครับ กิโล เท่าไหร่นะ360,000 360,000นะครับ
360,000
360,000นะครับ ใครสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้ เปิดแคปได้นะครับ เปิดแคปได้ ใครสนใจสอบถามมาได้นะครับ นาวาร่านะครับ ปี 07 ครับ 129,000 ครับ